ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าพระเกจิอาจารย์หนุ่มกระแสมาแรงมากนะครับ หลายท่านน่าจะรู้จักพระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบง ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์หนุ่มที่มีกระแสของวัตถุมงคลโด่งดังไปทั่วประเทศ และราคาเช่าหาวัตถุมงคลของท่านนั้น สูงลิ่วโดยเฉพาะเนื้อล่างๆอย่างเนื้อทองแดง ก็ราคาสูงไปถึงหลัก สามพัน ถึง สี่พัน บาทกันแล้วครับ แต่ถ้าหากท่านไหนอยากจะรู้จักพระเกจิอาจารย์หนุ่มที่เก่งในเรื่องอักขระเลขยันต์ทั้งอย่างเชี่ยวชาญในวิชาอาคมทุกแขนง วันนี้ผมมีพระเกจิอาจารย์หนุ่มที่เก่งไม่แพ้พระอาจารย์ต้อมมาแนะนำครับ พระเกจิอาจารย์หนุ่มท่านนี้ ท่านสืบสายพุทธาคมจากหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์หนุ่ม นักพัฒนาทั้งอย่างเชี่ยวชาญในวิชาอาคม หลากหลายแขนง และที่สำคัญท่านจารอักขระยันต์ได้สวยไม่แพ้พระอาจารย์ต้อมเลยทีเดียวครับ พระอาจารย์หนุ่มที่ผมกำลังกล่าวถึงอยู่นี้ นั่นคือ พระอาจารย์แคเมตตจิตโต วัดสวนธรรมานุสรณ์จังหวัดสุรินทร์ซึ่งปัจจุบันท่านโด่งดังเป็นอย่างมากนะครับ ในเขตของแดนอีสานใต้ เนื่องจากวัตถุมงคลของท่านนั้นมีประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์ทั้งในเรื่องเมตตามหานิยม ทั้งแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี ท่านก็ไม่เป็นสองรองใครครับ เคยเกิดเหตุการณ์บ้านหลังหนึ่งนะโดนไฟไหม้ ซึ่งเจ้าของบ้านชื่อคุณเอกภพ ที่เป็นลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์แคได้ประสบเหตุบ้านเกิดไฟไหม้ ข้าวของภายในบ้านได้รับความเสียหาย ถูกไฟไหม้ไม่เหลือชิ้นดี หลังจากที่ไฟมอดดับไปแล้ว มีเหลืออยู่หนึ่งสิ่งที่แม้แต่อำนาจแห่งพระเพลิงก็ไม่สามารถทำลายได้ นั่นก็คือเหรียญของท่านพระอาจารย์แค ซึ่งพระเพลิงไม่สามารถระคายผิวของเหรียญวัตถุมงคลของท่านพระอาจารย์แคได้แม้แต่นิดเดียว จนเป็นที่กล่าวขานเลื่องลือในกลุ่มลูกศิษย์ลูกหา และปัจจุบันมีการตั้งกลุ่มเช่าหาวัตถุมงคล จนมีสมาชิกในกลุ่มมากกว่า สองหมื่น ท่านครับ ท่านไหนอยากจะทราบประวัติความเป็นมาของท่านพระอาจารย์แคเมตตจิตโต ผมขออนุญาตนำเรียนประวัติของท่านคร่าวๆให้ฟังดังนี้ครับ พระอาจารย์แคเมตตจิตโต วัดสวนธรรมานุสรณ์ท่านเริ่มบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุครบ สิบสาม ปี อยู่ร่ำเรียนศึกษาพุทธาคมกับหลวงปู่สิงห์ธรรมสาโรวัดโบสถ์นานถึงสองปีและเมื่ออายุได้สิบห้าปีท่านก็ได้ออกปลีกวิเวกเดินธุดงค์มุ่งหน้าสู่ป่าลึกประเทศลาวเพื่อแสวงหาความสงบและได้พบกับพระเกจิอาจารย์ลึกลับในป่าหลายรูปทั้งยังคฤหัสถ์จอมขมังเวทในแถบประเทศลาวและฤาษีชีไพรที่บำเพ็ญพจน์อยู่ในป่าท่านพระอาจารย์แคก็ได้ขอฝากตัวร่ำเรียนสรรพวิชาต่างๆทุกแขนงจากพระเกจิอาจารย์ฤาษีชีไพรและฆราวาสจอมขมังเวท และออกธุดงค์ขึ้นไปทางภาคเหนือและย้อนลงมาทางอีสานใต้แถบชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสระแก้วท่านก็ได้พบกับฆราวาสจอมขมังเวทซึ่งเป็นศิษย์สายหลวงพ่ออีวัดสัตหีบได้ขอฝากตัวร่ำเรียนวิชาอาคมวิชาสร้างและเสกปลัดขิกสายหลวงพ่ออีจนแตกฉานและได้เดินธุดงค์ไปเรียนวิชาเสน่ห์เทพสาริกาลิ้นทองหนึ่งร้อยแปดบทจากปู่ปรึกฆราวาสจอมขมังเวทและเรียนวิชาอาคมจากโยมปู่ของท่านซึ่งได้สืบทอดสายตำราวิชาจากหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าอีกทั้งยังขอศึกษาวิชาเพิ่มเติมจากหลวงปู่สิงห์วัดโบสถ์ในตำราวิชาการแช่น้ำว่านอาคมและเมื่ออายุครบได้ยี่สิบปีท่านก็ได้หวนคืนสู่มาตุภูมิจังหวัดสุรินทร์อีกครั้งเพื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณประสบชัยแก้ววิเชียรลูกศิษย์ผู้ศรัทธาในท่านพระอาจารย์แคได้ถวายที่ดินเพื่อจัดสร้างวัดได้กราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์แคมาจำพรรษาอยู่ที่วัดที่สร้างขึ้นใหม่นี้โดยตั้งชื่อว่าวัดป่าธรรมานุสรณ์หรือวัดสวนธรรมานุสรณ์ในปัจจุบันครับ ท่านพระอาจารย์แคได้นำคณะสัตยาญาติโยมก่อสร้างวัดสวนธรรมานุสรณ์ก่อสร้างเสนาสนะต่างๆเช่นกุฏิสงฆ์ศาลาการเปลี่ยนห้องน้ำโดยปัจจุบันทางวัดยังคงต้องใช้งบประมาณอีกมากในการก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆให้แล้วเสร็จครับทางวัดจึงได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลพระสมเด็จขี่เสือรุ่นแรกรุ่นค้ำดวงชะตาซึ่งรุ่นนี้เป็นพระเนื้อว่านโดยแท้โดยทางคณะผู้จัดสร้างซึ่งเป็นทีมงานเดียวกันกับที่สร้างพระขุนแผนเนื้อว่านของหลวงพ่อหานวัดป่าอาเจียงที่เมื่อ สามสี่ เดือนก่อนผมได้นำเอามาลง YouTube ผลปรากฏว่าการตอบรับอย่างล้นหลามครับรอบนี้ทางคณะผู้จัดสร้างก็ได้เดินบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาเพื่อไปเก็บหาว่านสดๆจากบนยอดเขามาจัดสร้างเป็นพระสมเด็จ ขี่เสือเผ่นรุ่นแรก รุ่นค้ำดวงชะตารุ่นนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วท่านไหนที่เช่าบูชา พระรุ่นนี้ไปท่านก็จะได้พุทธคุณเต็มเปี่ยม ได้พุทธคุณจากท่านพระอาจารย์แค พระเกจิอาจารย์หนุ่มที่มีพุทธคมเข้มขลัง และได้รับพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์จากว่านแท้ๆบนยอดเขา ซึ่งว่านเหล่านี้จะมีเทวดาอารักษ์ ซึ่งในการตัดหรือเก็บว่านลงมาจากบนยอดเขานั้น จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญ ผู้ชำนาญทำพิธีเปิดป่า เพื่อขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา มิเช่นนั้นแล้ว อันตรายก็จะเกิดแก่ตัวผู้ที่นำว่านลงมาครับ นับว่าเป็นความตั้งใจจริงจากทางคณะผู้จัดสร้าง ที่อยากให้ผู้ที่บูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้ ได้มีของดีพุทธคุณเต็มเปี่ยม ไว้อาราธนาพุทธคุณติดตัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้บังเกิดโชคลาภแก่ผู้ที่อาราธนาบูชาครับ จำนวนการจัดสร้างรายการลุ้นเนื้อจัดสร้างน้อย สองพันเก้าร้อย องค์เท่านั้นนะครับ การันตีตะกรุดทองคำในลัง ห้า องค์ การันตีตะกรุดเงินในลัง เจ็ด องค์ ได้ลุ้นพิเศษในลังเหรียญหล่อขี่เสือ เนื้อเงินหลังเรียบ จัดสร้าง เก้า องค์ ได้ลุ้นพิเศษในลังเหรียญหล่อขี่เสือเนื้อตะกั่วหลังเรียบเซอร์ไพรส์ในลัง สอง องค์ ได้ลุ้นพิเศษในลังเหรียญหล่อขี่เสือเนื้อมหาชนวนนำเลิกหลังเรียบเซอร์ไพรส์ในลังอีก สอง องค์ครับ ร่วมบุญเช่าบูชาที่ลุ้นละ สามร้อย บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับสี่ลุ้น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม แม้แต่บาทเดียวครับ สำหรับพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับ พระรุ่นนี้ได้ปลุกเสกถึงสามวาระนะครับ โดยวาระที่หนึ่งนั้นปลุกเสกพิธีพลีมวลสารปั๊มนำเลิก วาระที่สองปลุกเสกพร้อมเหรียญรุ่นเพชรกับ วาระที่สามปลุกเสกไป สดๆร้อนๆนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ท่านไหนอยากจะร่วมบุญใหญ่กับท่านพระอาจารย์แค พระเกจิอาจารย์หนุ่มนักพัฒนา ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อร่วมบุญเช่าบูชา พระสมเด็จขี่เสือเผ่นรุ่นแรก รุ่นค้ำดวงชะตา ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อร่วมบุญเช่าบูชาวัตถุมงคลไว้ที่หน้าจอนะครับ สุดท้ายนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ